สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ครัวฝีทุกคนนะคะวันนี้กระจิบมาแจ้งข่าวนะคะ แท้ๆสุดท้ายก็ไข้แตกจนได้ค่ะ ทุกคนค่ะกะมื้อนี้นะคะ หลังจากที่เป็นไข้ประมาณ2-3มื้อนะคะกะตรวจโควิดมาเรื่อยๆแต่ก็ยังบ่พอนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ทำการตรวจใหม่ละค่ะ สรุปค่ะคุณท้องนะคะ2ขีดจนได้นะคะ ทุกคนก็2ขีดแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นไข้น่าจะวันที่4นะคะ เป็นไข้วันที่4จังตรวจพ่อนะคะ แย่มา2เทื่อก็ยังบ่พอนะคะ ตอนคู่แย่น่ะแย่ตอนไข้แบบสูงๆนะคะ ไข้ขึ้นสูง อาการก็คือไข้สูงกินยากับบลดนั่นสินะคะ ทุก2-3ชั่วโมง พอหมดฤทธิ์ยาก็คือ กลับมาไข้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะอ่อนเปลี้ยเสียขานะคะ เหมือนโดนดูดพลังนะคู่สิบ่มีแห้งเลยนะคะ แบบเมื่อย คือปกตินะก็จะเป็นคนที่แข็งแรงมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายเรื่อยๆจังสินะคะ จะเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่ตลอดนะคะ ร่างกายก็คือจะแข็งแรง เราก็สังเกตตัวเราเองแล้วว่า มันคือแบบแปลกๆจังสินะคะ ก็คือถ้าเป็นไข้ปกติเราแบบกินยานอนพักผ่อนก็หายนะคะ แล้วก็จะไม่เหนื่อยขนาดนี้ อันนี้เหมือนโดนดูดวิญญาณไปแบบนี้นะคะ ทุกคนก็สรุปนะคะ วันนี้ก็ตามระเบียบจ้าก็ต้องกินยากักตัวตามอาการไปนะคะ ส่วนอาการในมือนี้นะคะ ก็ตัวรุมๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นคอแห้งๆ อยากกินแต่น้ำ แล้วก็มีน้ำมูกนิดนึงนะคะ แล้วก็มีเหนื่อยๆเพลียๆนะคะ ก็เลยสิมาเว้าให้ฟังว่ามันไกลตัวอีหลีค่ะ แล้วส่วนตัวก็บ่ฮู้เลยไปติดมาแต่ไสนะคะ เพราะว่าก็เดินทางไปตลอด แต่ว่าก็เซฟเจ้าของอยู่นะคะ แต่ว่าสุดท้ายนะทุกคนมันยังไงล่ะ มันเป็นโรคที่อยู่ใกล้ตัวเรามากนะคะ ใครก็ติดได้แล้วทุกวันนี้เนาะ แค่ว่าติดก็รักษาไปนะคะ ถ้าเรากลัวมากเกินไปเราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ขอแค่เวลาที่เราติดแล้วเราก็รักษาตามอาการ แล้วก็ให้กักตัวเองเนาะ กักเจ้าของนะคะ อันนี้ก็ต้องกักตัวนะคะ กักเจ้าของแล้วนะคะ แต่ว่าจะไปไหนมาไหนก็จะพกแอลกอฮอล์แล้วก็อะไรนะแมสนะคะ พกไว้ตลอดนะคะก็อัปเดตอาการนะคะ ตรวจเจอในวันที่4นะคะ ในวันที่4เนี่ยก็คือคู่ขายมาได้4มื้อนะคะ คู่กับตัวแต่วันที่1วันที่2กระบอขึ้นนะคะ ไม่ขึ้นเลยอาจจะเพราะเรากินยานะคะ กินฝ่าทลายโจรแบบ 3-4 ครั้งเลยนะคะ 3-4 เม็ดนะ ทุก 2-3 ชั่วโมง เพราะมันไข้มันขึ้นสูงมากๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยยาพารานะคะ 2 วันแรกก็ไม่เจอ วันที่3ก็เลยไปฉีดยาทอมซิน ไปข้อมันเป็นหนองนะมาฉีดยานะคะ ฉีดยาก็ ตัวอาการเจ็บคอก็หายนะคะ แล้ววันนี้วันที่ 4 วันที่ 4 วันที่ 5 เอาวันนี้เป็นประมาณ อ๋อ วันที่ 4 วันที่ 5 นะคะ ก็เรียบร้อยจ้าค่ะ <laughs> ติด <laughs> นะคะ ก็เหมือนเราป่วยปกติเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็คือดูแลคนรอบตัว คือเราก็จะไม่ไปใกล้ใครเนาะทุกคนเนาะ เชื่อว่าทุกคนที่เป็น FC อยู่ตรงนี้ก็น่าจะติดแล้วเหมือนกันนะคะ ดูหน้าตาครูฟีดนะคะ มันก็สิแบบละลานิดนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นั่นแหละมาเล่าอาการเนาะ มาเล่าอาการนะคะ ก็ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็แจ็คพอตแตกนะคะ ก็คือรอดมาตลอดมาตั้งแต่ปี 63 นะคะ ปีนี้ปี 65 นะคะ ก็บันทึกไว้ในความทรงจำของตัวเองนี่แหละทุกคน ก็ติดแล้วนะคะ แต่ว่าเชื้อมันน่าจะจางแล้วทุกคน เชื้อก็น่าจะจางๆแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าเล็กๆน้อยๆนะคะ ออกมาเว้าสู่ฟังว่าติดโควิดแล้วนะคะ แบบดีใจเลย กูติดโควิดแล้วนะคะ ก็คือ เพิ่นก็คุยอยู่ว่าคันนะคะ ว่าแบบว่ารอดมาทุกซีซั่นเลยนะ ตั้งแต่ปี 63 ก็คือตั้งแต่ปี 63 มาจนฮอดปี 65 นะ ครูไปตลอดนะคะ เพราะว่าเราต้องทำงานนะคะ จะให้แต่เรากลัวแล้วอยู่แต่บ้านมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะเงินมันก็อยู่นอกบ้านด้วยเนาะ เราก็ต้องออกไปทำนู่นทำนี่ เป็นครูอ่ะ ก็สอนเด็กก็อยู่กับเด็ก ก็ฉีดวัคซีน 2 เข็มนะคะ แต่ว่าก็ติดเหมือนเดิมนะคะทุกคน แต่ว่าตัวอาการมันก็อาจจะไม่รุนแรงมากเนาะ แต่ว่าติดแล้วนะคะ <laughs> โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตนะคะ ไปกินยาก่อนนะคะทุกคน ไปกินยาก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวจะเจอกัน EP หน้ามาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงต่อนะคะ นี่ก็จะบันทึกไว้เป็นความทรงจำของตัวเองนี่แหละค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ